ใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ นอนหลับไม่สนิท ฟังทางนี้ก่อนเลย กินเมมพลัสแล้วเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ คือน้องอ่ะเป็นวิตามินที่ช่วยเรื่องการนอนหลับของในเครือบริษัท เอ็ม เค ที่อร่อยอร่อยอ่ะทุกคน แต่ว่าน้องอ่ะไม่ได้ช่วยเรื่องการนอนหลับง่ายอย่างเดียวนะ เขายังช่วยให้ตื่นนอนมาแล้วไม่รู้สึกเพลียไม่รู้สึกอ๊องอ่ะ feel แบบช่วยให้เราเข้าสู่โหมดการนอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่ ตื่นมานะคะ ไม่ปวดหัวเลย คือเขาอ่ะมีสารสกัดที่สกัดแค่ L-theanine นะคะ จากยอดอ่อนชาเขียว
ปกติอะเรากินชามันมีคาเฟอีนใช่ปะแต่ว่าเขาไม่ได้สกัดตรงนั้นมา คือเอามาแค่สารอันนี้เลย มันก็จะช่วยให้เราอะนอนหลับง่ายขึ้น
มีสารสกัดจาก mixed berry ช่วยบำรุงสมอง แถมยังมีวิตามินรวมอีก เก้า ชนิดเลยทุกคน คือกินขวดนี้ขวดเดียวอะบำรุงสมองบำรุงร่างกายไปด้วยปังๆเลย ขวดหนึ่งมี หกสิบ เม็ดนะ กินวันละ สอง เม็ดก่อนนอนได้เลย จึ้งมาก แล้วก็ใครที่เดินทางบ่อยๆอะเราแนะนำแบบกล่องนะคะ ในกล่องอะเขาก็จะแยกเป็น ห้า ซอง ซองหนึ่งอะเขาจะแยกเป็น สอง เม็ดมาให้เลยค่ะ คือปังมากสะดวกมาก คือมันพกพาง่ายมากอะสมมติเวลาที่เราขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างงี้ใช่ปะก่อนขึ้นเครื่องก็กินไปเลยค่ะ พอตื่นมาจะได้ไม่ปวดหัวไม่เพลียพร้อมเที่ยวนะคะ ใครอยากลองก็คือกดตะกร้าได้เลยนะ